วันนี้เราอยากมาพูดถึงคำว่า孩子气เรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่ไม่ยากหรอกไม่ใช่ศัพท์ใหม่ไม่ใช่ศัพท์ยากอะแล้วมันก็มีทั้งความหมายเชิงบวกความหมายเชิงลบแต่ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราฟังมันแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเรารู้สึกว่ามันโรแมนติกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปได้ยินประโยคนึงมาคือ原来他一直在守护他的孩子气แล้ว孩子气แปลว่าอะไร孩子แปลว่าเด็กนะแล้วก็气เนี่ยมาจาก脾气หรือว่า气质รวมๆกันก็คือพฤติกรรมแบบเด็กๆนิสัยแบบเด็กๆการทำตัวแบบเด็กๆซึ่งทุกคนรู้ว่าสังคมการทำงานมันจะชอบหล่อหลอมให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่บางทีระหว่างเนี้ยความเป็นเด็กของเรามันหายไปจากที่เราแบบยิ้มได้นะทั้งตาทั้งปากคือในบางวันหรือว่าในทุกๆวันนี้เราอาจจะแบบว่ารอยยิ้ม <laughs> มันเป็นรอยยิ้มก็จริงแต่มันเป็นรอยยิ้มเชิงมารยาทเป็นรอยยิ้มเชิงธุรกิจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่มันจะมีบางคนที่เขาแบบรักเราเอ็นดูเราหวังดีกับเราจริงๆที่ถ้าสมมติว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าในตัวเรามันยังมีความเป็นเด็กอยู่เขาจะพยายามรักษาความเป็นเด็กในตัวเรานั้นเอาไว้ให้ได้นานที่สุดต่อให้คนอื่นจะแบบแกรีบโตสิแกต้องโตได้แล้วนะแกต้องอย่างงู้นอย่างนี้ได้แล้วนะเขาจะพยายามแสดงเลยเป็นเด็กได้เต็มที่เรา support แกอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอย่างเช่นช่วงนี้เราชอบคุณตฟวนะคะคือคนน้องเนี่ยเวลาขึ้นเวทีแล้วมันมี paper shoot เนี่ยเขาจะชอบเอามือไปล็อก paper shoot อันนั้นเอาไว้แล้วก็ยื่นให้คนพี่ซึ่งบางคนที่เขาแบบว่าไม่ได้มองเราด้วยแบบความรักความเอ็นดูอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไร้สาระทำตัวแบบเด็กๆแบบ孩子气อะไรเงี้ยแต่คุณต่อนะคะก็คนพี่เนี่ยก็รับมันมาแล้วก็มองมันด้วยความเอ็นดูเราก็เก็บมันไว้ในกระเป๋าเรารู้สึกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อบอุ่นอะคือเขากำลังพยายามรักษาความเป็นเด็กของน้องคนนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมนี้มันหลายๆอย่างที่คนอื่นอาจจะมองว่าน้องทำตัวเป็นเด็กนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันควรโตได้แล้วในเวลาแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนพี่ก็ไม่เป็นไรทำได้เลยเรา support อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเลยรู้สึกว่ามันอบอุ่นเราช่วงนี้เราเลยชอบมากคำว่าแบบ原来他一直在守护他的孩子气เราจะร้องไห้